กดพร้อมได้แล้วครับสุดหล่อ ไป let's go start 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 เอ้า
กดไปได้เลยไง
กด start ไปแล้วอะวิธีเล่นเกมนี้นะครับ เริ่มต้นคุณจะได้การ์ดมาคนละ 5 ใบนะครับ แล้วก็แต่ละรอบเนี่ยมันจะมีบอกว่าให้ลงการ์ดใบไหนนะครับ บางคนอาจจะมีหรือไม่มีการ์ดที่มันต้องการก็ได้นะครับ ซึ่งการลงแต่ละรอบเนี่ยเราต้องลงการ์ดที่มันต้องการเท่านั้นนะครับ แล้วคนที่ลงเนี่ยจะลงการ์ดจริงหรือการ์ดปลอมก็ได้นะครับ แต่ว่าคนถัดไปเนี่ยจะเป็นคนตัดสินว่าการ์ดที่เราลงเนี่ยเป็นการ์ดจริงหรือการ์ดปลอมนะครับ ถ้าเขาเดาผิด คนที่เดาผิดเนี่ยก็จะโดนยิงเองนะครับ หรือคนที่ลงผิดก็จะเป็นคนโดนยิงเองนั่นเองนะครับผม
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยทำไมมันปืนมันแปลกๆไง
ไหนดูซิ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
King Table
เอ้ย รอบนี้ต้องลง king อ้าว
นี่ต้อง
king ลี่ขี้ลิง
King Table
ผมมีเยอะผมลงได้หมด
ใจเป็นของพี่
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เถอะเปล่า
มันหันไปดูคนอื่นได้ไหม
ไม่จริง หันไปดูได้พี่หรือเปล่าวะ
ได้เหรอ
ของเท่นะเนี่ยพี่อาร์ตสบตาผมดิพี่อาร์ตมามองผมดิเลิกดูการ์ดดิ
วางตรงไหนอะตัว E พอ X อ๋อกด
อ่าโอเคโอเคกดเอียไปเลย
E กด E กด ไปวาง
เฮ้ยซีคิงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไม่
มึงเชื่อหรือเปล่
เฮ้ย
เชื่อครับไม่เชื่อ
า
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยตอแหลจริงๆเอ้ยไม่ใช่มั่วแล้วพี่กู
คุย ว่าแล้วกูไม่เชื่อ
ไหนดูสิ
เออ
ขอชิมหน่อยดิโอ้ยไม่ใช่เอ้ย
ใช่ไหม ไม่มีไม่มี
ตอนแหละเพราะว่าที่ผมลงไว้กิ้งอยู่ที่ผมหมดเลย
เออคิง
พวกขี้โกง
ใครมันลง3 ใบไหม
ตอนแรก
มีอ่ะเขาไม่ลงกัน3ใบอ่ะ
ก็เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเลยมันมีเอทสามใบแล้วก็ควีนสองใบอ่ะ
เฮ้ย
ตาพี่ฮาร์ดอะ
อะไรอ่ะมีอะไรบ้าง
เอ้ยตาผม
ตานนท์
อานนท์
เอ้ยตาโนนเริ่ม
เฮ้ย2คิงลี่ว่ะจริงปะเนี่ยไม่จริงมั้ง
อานนท์โกหกอานนท์โกหกแน่เลย
เออไม่สู้พี่หรอก
จริงจริงๆนะ
กดดิ
พี่มี3ใบเลยอานนท์
โอ้โหละ
ไม่เชื่อ
นี่
ไม่เชื่อ
ชื่อ
พี่เก็บใบสุดท้ายไปลงทีหลัง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เฮ้ย ของจริงว่ะ
ของปลอมปะเนี่ย
ใบเดียวเขาก็ลงว่ะ
ของปลอมปะเนี่ย
ผมคือเจ๊ก <laughs> ที่มันเป็นคนจีนนะเจ๊ก
ใบเดียวเขาของจริงอยู่แล้วพี่ฮาร์ดไม่ต้องเช็คหรอกเอ๊ะ
รู้จัก กลัวของปลอมก็มีแหละรอบนี้
อานนท์หมดแล้วมีแต่การ์ดปลอมแล้วพี่ฮาร์ดในมือมันน่ะมันหมดแล้วเฮ้ยอย่าไปเชื่อ
เฮ้ย
อันนั้นมันอย่าไปเชื่อมันดิ
ของ
ไอ้ตอแหล
<laughs>
<laughs> ของจริงนี่หว่า
ว่าใบแรกใบแรกของปลอม
ไหนขอชิมหน่อยดิไอติมเนี่ยอร่อยเปล่า
บอกแล้วไม่เชื่อ
อุ้ยไม่อร่อยเลย ไหนสิ
เม็ดแรกจะเป็นใครว่าไม่ผมกล้าโนนหรอวะ <laughs> ท่านเหลือสองคน
อะไรควีน
เอ้ย queen table ไอ้นะรอบนี้ต้องลง queen นะจ๊ะ
ก็ทำไมมันเปลี่ยนบ่อยจังวะ
ครับผมอยู่ไหนวะ
อู
อ๋อ้
เอาว่า
อุ้ย
คนจริงเขาลง3ใบเลย
ของปลอมพี่เชื่อผม
อ้าวของปลอมของปลอม
One queen.
เชื่อเปล่าอะไรพี่ไม่ลองเสี่ยงด้วยอาจจะปลอมก็ได้นะ
อยู่อย่างงี้น่าจะของจริงพี่
เฮ้ยของปลอม
Three
เฮ้ย
ควีคิง
พี่ฮัทเชื่อเปล่าเขามี3ใบเลยพี่เชื่อปะเนี่ยพี่ฮัท
เอาว่า เชื่อดิ
ไม่ใช่
หมดง่ายชิบหายเลย
ไอหมอนี่ไม่ยอมเสี่ยงว่ะ
เออดิ
อ้าวกูบอกได้หมดแล้วนะตอนเนี้ยอ่ะดี
<laughs>
อ้าวหมดแล้วอ่ะมี5ใบ
อ่ะดี
อ้าวเชื่อหรือเปล่าเชื่อหรือเปล่าแค่นี้
อ่ะ มันก็ต้องมีใบหนึ่งอ่ะ เหลือใบหนึ่งมันมีอย่างละ6ใบเว้ยอ้าวนี่แหละของปลอมแล้วอานนท์กูไม่เชื่อมึงแล้วไอ้น้อง
มันเชื่อเว้ย <laughs>
ไม่เชื่อมึงปลอมมึงเฟก
เหี้ยไอ้เหี้ย
จริงใบเดียวอีกใบหนึ่งปลอมนั้นกินเข้าไปซะไอติมของแก โอ้โห
ไม่ได้แอม
โอ้
นางเอ้ย
เอ
อะไร
เอ
เอ
เฮ้ยเก็บเอดว่ะโอ้โหสบายรอบนี้อยู่ได้ยาวๆเลยนะ
เหตุผล
ยันว่างนะเจ้านี้อื้อฮือยันว่างจริงด้วยสัตว์เอ้ย
ว้า ว
อยู่ได้สบายเอาตากูเนี่ยอ้าว
อ่ะพี่เอเองเหรอ
โกหกปะน่ะโกหกปะน่ะ
โกหกอะไรไม่โกหกใบเดียวเนี่ยจะโกหกได้ยังไง
โอ้โหแน่เลย
โกหกมันโกหกอย่าไปเชื่อเลยพี่
โกหกดิ
ไอฟีเอาดิ
เขาใส่ความเนี่ย
อย่าไปเชื่อ
อาสวิตยังไม่มีกระสุนโอ้โห
เอ้ ย
ไอฟียังไม่แบบยังไม่ได้ใช้กระสุนตั้งนัดไม่ลองดู
อืม
เอ้ย
ไม่เห็น
<laughs>
อ้าวใครมีเอทเยอะๆอ่ะ เอา
เฮ้ยเฮ้ยทูมันลงทูเอตัว
จริงเหรอมี2ใบเลยอานนท์ เชื่อได้วันนี้
<chuckles> ไม่เชื่อลองเช็คดู
อ้าวกูก็เช็คดิครับ
แต่ว่ามันไม่
เฮ้ย
อย่างงี้ ไอ้
อย่าลืมนะว่า
ของจริงวะ
มันอย่าลืมนะว่ามันมีไพ่โจ๊กเกอร์อีกหนึ่งใบหนึ่งโจ๊กเกอร์จะเป็นอะไรก็ได้นะอย่าลืม
ยา โอ้ไอ้น้องสบาย
ไว้ก่อนโจ๊ก
อย่าหวังวิ่งหกนัดเลย
เออโจ๊กเกอร์เป็นใบเป็นอะไรก็ได้อย่าลืมโจ๊กเกอร์ด้วย
เอ
เอ้ยการโจกหมูไม่เชื่อ โอ้โห มี 3ใบเลยในมือผมว่าเอ็ดเชื่อปะ
เหี้ยอะไร ขี้โม้อ่ะพี่เขาก็ขี้โม้อ่ะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
นี่
เฮ้ยทำไมไม่เล่นสูงกันเลยวะต่ำกันจัง
มาเล่นทีละใบอะไรวะ อ่อนวะ
เออ
เอ้ยผมลงทีเดียวสี่ห้าใบเลยนะ
มัน
ไม่เลย
โอ้เขาลงกันทีละใบอ่ะนนท์ยอมเป้า2ใบดิโชว์ดิ
ต้องลงที ได้พี่จัดไป
ไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
อ้าว ไม่ใช่หมดแล้ววะ ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหผมอยู่ในมือผมอีก2ใบเนี่ยโอ้ย
ขี้โม้ ขี้โม้เลย
นี่ใส่เข้าไปนะไม่หมดแล้วเนี่ย
คนอม
เฮ้ยของทะเลน้อง
ลอย
เพราะฉะนั้นกินไปซะไอติมพิซซ่าของแกนี่
พี่อาร์ตเอ้ยพี่พีออกเนี่ย
ปี
อุ้ย
โอ้ย
มันไม่มีไพ่ปีศาจอะอยากลอง
มันซ่อนเมาส์ไม่ได้เหรอวะรำคาญเมาส์อ่ะ
ทีโบ
โอ้ยอ่ะสตึงใจเลยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
<laughs> อานนท์
นี่เดี๋ยวผมโชว์เดี๋ยวผมโชว์ของดี
จริงมั้ยเนี่ย
ไม่ต้องโชว์พี่โชว์ก่อนเลย ไม่ <laughs> มึงเชื่อเปล่า
เฮ้ย เอาแล้วอานนท์
เอาได้ไม่ปีไม่
เออ
ไม่จริงหรอกเขาไม่มีถึง3หรอกอานนท์
เอาได้ อ่
อานนท์มันโกห
เฮ้ยเฮ้ย
า
กอานนท์มันโกหกอานนท์มันโกหกว่า
ไม่จริงละไม่จริงละ มีใบหนึ่งตอนแหลนาง
<laughs>
มันไม่จริงไม่มีใครมีถึง3หรอก
เอ้ยผมบอกให้นะว่าเอ้ยผมบอกเลยนะใบแรกของผมครับปลอมเว้ยว่าผมไม่มีไพ่เลย
นี่โอ้ย โอ้โหมีเต็มมือเลยมี4ใบเลยในมือผม
คิงอะนะ
โอ้
เขาไม่เล่นกันเราทีละเอ้า อะไรวะ
อ้าว
เอ้า
อะไรอะ
เอาเปลี่ยนเยอะ
อะไรอะทำไมมันเปลี่ยนเองอะไม่รู้
อะไรอะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะ
บั๊กเหรอ
น่าจะบั๊กแหละ
คิงเหรอ
ว้าว
เฮ้ยวาวอย่างงี้วีอาร์ไม่มีแน่นอนเลย
อืมว้าว <laughs>
<laughs>
พี่ฟีดเริ่มเลยพี่
กูว่าคนไม่มีมันจะลงช้าๆเว้ยพี่ฮัทเชื่อเปล่า
เอาเหรอตอนนี้
เชื่อได้ไหมอะไรพี่เชื่อได้ปะ
ลองดู
ลองดู
น้องถามว่าเชื่อได้
พี่ฮัทเอาดิ
ตามเลย
ไหมเชื่อได้เปล่า
เออไม่
ตาม
ได้ปะ
เป็นไรหรอก
ลองลองเลย line up เลย
เออ
กด X เลย
อะไรพี่พวกนี้
<laughs>
โอ้ย
นี่เลย
อันนั้นมึงเชื่อป่ะพี่ฮัทลงของจริง
เฮ้ยผมเป็นคนเชื่อมันผมเชื่อมันง่ายผมเชื่อมันง่าย
<laughs> เชื่อคนง่ายว่ะ
ผมเชื่อมันง่าย
พวกนี้แม่งไม่ใจเลยว่ะ
เออ
ไก่จะลงไพ่ปลอมเลยนะ
ใจเย็นนะ นาที3
แต่ไม่กล้า
โอ
เดม้
ย
อืม
บนหัวผมกี่นัดแล้วเนี่ย
หนึ่งนัดพี่
นาเดียวเองเหรอ
ทำไมอ๋อ
โอ้โหเต็มมือเลย อยู่ได้สบายรอบนี้
ดูแล้วเหรอ
หูยสบายใจเลยอ่ะเอ้ย
ดูลงหมดมือเลยน้อง
เอาละ
เออมันโกหกว่ะอนนท์โกหกว่ะ
เชื่อไหม
จริงผมไม่มีอะไรเลย
จริงดิ
จริงเนี่ยเดี๋ยวผมลงหมด
เฮ้ย
ไม่ต้องรีบ
ให้ดูพี่
เนี่ยหมดไปแล้ว2ใบเนี่ยเชื่อป่ะหรือว่าใบนั้นมันอาจจะปลอมก็ได้ของอลิฟีแต่มึงปลอม
เดี๋ยวไปหาแน่นอนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นมึงเชื่อว่า3ใบอันนั้น
เชื่อว่าเชื่อไหม
เอ้ยตี
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ้ย
โจ๊กเกอร์ 2ใบเลย
มีโจ๊กเกอร์แถม อย่าลืมโจ๊กเกอร์นะเว้ย
โบ๊ะโอ้ยมันต้องงี้ดิว่าน้องอานนท์ของพี่เรามันต้องกล้าเสี่ยงกล้าลองเหมือน
ตามนั้นละ
วินเทเบิล
กันใช่ไหมใช่ไหม ไม่ดูพวกนี้เดี๋ยวเขากระจอกเลย1/6ดูดิโอ้ไม่มีแต้มเลยข้างบนนี่คือแต้มบนหัวนะ <laughs> อันนี้คือคนคะแนนเยอะ
คนแย่
เฮ้ย
จี Jesus
เฮ้ยโคตรแย่อย่างงี้แปลว่ามันมีใบเดียวแน่ๆเลยมันอาจจะลงแค่ใบเดียวแล้วมันก็ไม่มีแล้วพี่เชื่อผม
Jesus เออ
ผมมีอยู่ใบเดียวจริงพี่เอาไปละ
อ้าวมีใบเดียวเห็นไหม
เอ้ยอย่าอานนท์อย่าบอกเดี๋ยวจะสวยนะหมดแก๊งนะ
เออ
เฮ้ยหลุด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 
มันอาจจะไม่ได้บอกเรื่องจริงก็ได้ใช่ป่ะอานนท์อาจจะมี10ใบก็ได้มันบอกมันมีใบเดียว
เฮ้ย two king two queen เนี่ย
เชื่อเปล่าผมมีถึง2ใบจริงเปล่าดิพี่
ไม่เชื่อ
อ้าว
อานนท์
หมดแล้วเฮ้ยจริง
แย่ละ
พี่
เปล่า
นะที่
หมดแล้วนะลงไป 4 ใบแล้วนะเกาพี่ฮาจะมี
ควีนหมดแล้วเนี่ย
จริงหรือเปล่า
กี่ใบอ่ะ
มันมีหก
เฮ้ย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 
ไม่ เลย
อานนท์มึงเชื่อเปล่า3 ใบไม่จริงอานนท์เชื่อพี่มันไม่จริง
ไม่เลย
อานนท์
สี่กำลังจะมา
มันไม่จริงเว้ย
เชื่อตัวเองผมเชื่อตัวเอง
โอ้ย เชื่อไหม
เชื่อตัวเองกูไม่เชื่อมึง
หมดแล้ว หมด
เชื่อตัวเองคือ
อานนท์อย่าปากพร่อยสิว่าตัวเองได้อะไรอ่ะ
เหี้ยตายเลย
นิ่งเลย
บอกแล้วให้ไม่อย่าไปเชื่อพี่ฮาร์ด <laughs> เขาไม่ลงหรอก3ใบอ่ะ
เอ้ยตะกี้พี่ฮันลงอะไรอ่ะ
ฮะพี่ลงควีนสามใบอ่ะ
ส่วน2 ใบแรกของกูการ์ดปลอมทั้งนั้นอ่ะเฮ้ย
เอาควีนมาแบบ ใบแรกของผมลงเป็นโจ๊กอะ
โอ้ยใบแรกก็
คนเยอะ
ว้า
ปลอมจริงเนี่ยไม่ปลอมวะ <laughs> ของจริงเนี่ย
<laughs> เช็คอะไรอ่ะเราเช็คอะไร
เออ
เขาจะใส่แล้วพี่ฮาร์ดอ่ะเขาไม่รอละ
เออหลบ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 
เอ้ยใน 2สบายมาก
อื ม
เราจะเช็คอะไรอ่ะเราไม่ได้ผิดอะไรนะเราอ่ะ
โอ้ย
ดูดิมีคนตามผม
ตาแรกเขาลงของจริงกันอยู่แล้วเขาไม่ลงของปลอมหมดหรอกใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่เชื่อ
มัน
ไม่เชื่อ
มี
ไหนลงของจริงดิ
ของจริงอ่ะ
<laughs>
นี่ไงของจริง
ของจริงอันนี้
ควีนของปลอมพี่เชื่อผมดิพี่วีเชื่อผมพี่วันนั้นคือของปลอม
มันต้องมี ถ้าเขาแบบค่อยๆลงอ่ะ
ฟรีควีนวะ
พี่อาร์เชื่อภาษาใบ
ไปเลย
ไม่จริง
เชื่อดิจริงดินี่ไง
<laughs>
หมดแล้วนะควีนอ่ะ
จริงเปล่ายังไม่หมด
หมดแล้ว
จริงดิ
หมดแล้วคือเรื่องจริงคือหมดแล้วควีนนะ
ไม่จริงอ่ะยังในมือผมยังเหลืออยู่นะอะไรวีนะ
ไหนไหนลงให้ดูดิลงให้ดูดิ
เอาดิ ลงดิลงดิ
ลงดิ
ตัดสินใจอยู่แต่
อ้าว
ลงให้ดูดิ
นี
วันควีน
่น้อง
<laughs> บอกเลยว่าควีนมันหมดแล้ว
เต็มมือ
เฮ้ยมึงไม่คิดว่ามันจะเป็นโจ๊กเกอร์บ้างเออ โอ้ยน้อง
ใครจะไปคิดล่ะมุกตื้นๆใช้ไม่ได้หรอกบอกตรง
ไอหมอนี่มันดองการ์ดว่ะ
Ace
<chuckles>
เฮ้ยเก็บเอ
one ace
เชื่อเปล่าการ์ดเอไปนั้น
เชื่อดิ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อดิ
เหี้ยเชื่อคนง่ายชิบหายเลย
เออ
ชื่อคนง่ายว่ะเขาเริ่มกลัวแล้วว่ะ
ก็เชื่อดิ เออ อะไรพี่ไม่โกหกแล้วเลย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็อันนี้เอง
อ๋อ อะไร
จริงเปล่าเอ้ยอาราฟิสจะมีเอทเยอะขนาดเลยเหรอพี่ฮาร์ดเชื่อปะเนี่ย
อืม เชื่อดิ
เชื่อจริง
เราลงไปโอ้
<laughs>
เฮ้ยนี่5 ใบแล้วนะเว้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ อ้าวหมดแล้วนะ6 ใบแล้วหมดแล้วอ่ะมันไม่มีแล้ว
ไม่เชื่อว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหมดแล้วพี่ฮาร์ดมันไม่มีแล้ว
เออ
ว้า
กูบอกเลย
ไม่มีการจะลงแล้ว
จิตวิทยาล้วนๆเลยกูลงเนี่ย
โอ้ย 3-3นะ 3-6 นะ
โอ้โหไม่ออก
เอาเป็นไงเหงาไหมน้องนอนเหงาไหม
เหงา
มันลอยได้ปะอารมณ์ลอยได้ปะ
นั่งดูพี่อยู่เนี่ย
วิญญาณมันมองอยู่มิสเตอร์เลเบล
เนี่ย พี่อาร์ไม่มีเอ็ด
อืม
ยืดคอไปดูดิยืดคอไปดู เฮ้ยจริงเหรอเขาจะลงของจริงใบแรกเลย
Liar liar มันก็ต้องของแท้อยู่แล้ว
ขามอย่างนี้ของปลอมชัวร์
เขาลงกันทีละใบอ่ะไอ้ฟีเขาลงกันทีละ3
เออ
ใบเลยเฮ้ย2 ใบเลยเออพี่ฮัท
เฮ้ย
หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ
นี่อ่า
ไปเรื่อยๆดันคิวไปเรื่อยๆผมว่าไอ้ปีเตอร์ไม่มีเชื่อไหมว่า
รีบปะ ไม่มีจริงเหรอ
<chuckles>
<laughs> พี่ฮัท
ไม่มี
แพ้เนียนเนี่ย
สุ่มไว้
นี่
เอาว่ะพี่ตามผมมาแล้ววะ
คุยกับลากมะม่วงอัลไฟเป็นไง ในข่าวว่าเพิ่งพลาดไปครั้งเดียวเองไงจริงมั้ยในมือมีกี่ใบมาดูดิจริงเปล่า
พี่พีไม่มีควีนพี่พีไม่มีควีน
เอออัลฟีไม่มีหรอกอานนท์เชื่อกู วัดใจวัดใจ เฮ้ย
Liar
จับได้ไง
ไอ้เฮ้ยในมือกูมีตั้ง2 ใบเนี่ยไม่จริงอ่ะไม่โดนละนัดเนี้ย
ไม่ต้องห่วงเพราะว่า นะครับ
เต็มเต็ม
winner ครับเป็นไงจิตวิทยาล้วนๆไอ้หนู
เขาไม่ค่อยพูดไงเขาคนอื่นเขาไม่รู้ว่าลิฟีคิดอะไรไงพูดเยอะดีหลัง
รู้ว่าไพ่ที่ผมลงอะไพ่จริงหมดเลยเว้ย ไม่มีไพ่หลอกเลยบอกไตผมได้เลย
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมคลับคนตอแหลนะครับใน Roblox นะฮะสำหรับผมและเพื่อนๆนะครับก็เล่นกันหลายเกมเลยสำหรับวันนี้นะครับก็ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าขี้เกียจตัดต่อละสำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าอยากให้มีต่อสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ หวังว่าคลิปจะไม่ติดเหลืองนะ